สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาใหม่ ครูชื่อนายพิยากรผู้บัว ตำแหน่งพนักงานราชการทั่วไป ปฏิบัติหน้าที่ หัวหน้างานวัดผลและประเมินผล และปฏิบัติหน้าที่ครูสอนแผนกวิชาช่างยนต์ ยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาใหม่ทุกคนด้วยความยินดียิ่ง งานวัดผลและประเมินผล จะมาทำความเข้าใจและชี้แจงให้นักเรียนนักศึกษาได้เข้าใจถึงการปฏิบัติและ เกณฑ์คะแนน หรือเกรดมีอยู่ 8 ระดับนะครับ คะแนนตั้งแต่ 80 ถึง 100 ได้เกรด 4 นะครับ 75 ถึง 79 3.5 70 ถึง 74 เกรด 3 65 ถึง 69 2.5 60 ถึง 64 เกรด 2 55 ถึง 59 1.5 50 ถึง 54 เกรด 1 ต่ำกว่า 50 คือเกรด 0 และ ผลที่เป็นมสขลขส จะได้พูดใน เรื่องต่อไป นักเรียนที่เข้ามาเรียนในรั้วของวิทยาลัยใน 1 ปีการศึกษาหรือ 2 ภาคเรียน สำหรับนักเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช จะต้องมีเกรดเฉลี่ย ไม่ต่ำกว่า 1.5 และ ปีที่ 2 หรือ 4 ภาคเรียนจะต้องมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 1.75 จะจบปี 3 จะต้องมีเกรดเฉลี่ย ไม่ต่ำกว่า 2 และไม่ ผลการเรียนไม่ติดหรือผ่านเกณฑ์ทุกตัว ทุกรายวิชาผลกิจกรรม และ กิจกรรมอื่นๆสำหรับนักศึกษาหรือปวส นะครับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง นะครับ 2 ภาคเรียนหรือ 1 ปีการศึกษาจะต้องมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 1.75 2 ปีการศึกษา หรือ 4 ภาคเรียน จะต้องมีผลหรือเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2 และต้องผ่านทุกรายวิชา กิจกรรมทุก กิจกรรม ถ้า เกรดที่ไม่ถึงเกณฑ์นะครับทั้ง นักเรียนระดับปวช แล้วก็ปวส จะพ้นสภาพการยื่นแก้มศ นะครับ จะต้องหลังจากได้รับ ประกาศหรืออนุมัติจากคณะกรรมการสถานศึกษา อนุมัติผลการเรียนและทางวิทยาลัย ได้ประกาศผลการเรียน นักเรียนนักศึกษาจะต้องมายื่น คำร้องภายใน10 วัน ถ้าหากมีเหตุจำเป็นให้ ทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษร ชี้แจง ถ้าเกรดเป็น0แก้ได้แค่1นะครับภายใน10 วัน สำหรับปวส นะครับ ถ้าเป็น0จะต้องเรียนใหม่ ถ้าเกรดขศ นะครับ ก็ต้องเรียนใหม่ นะครับ ดังนั้น อีกเรื่องหนึ่งก็คือในการปรับหรือลดรายวิชา จะต้องทำภายใน15 วัน ในการเปิดภาคเรียนนะครับ ผลการเรียนทั้งหมดนะครับถ้า เรามีข้อสงสัยหรือจะวางแผนนะครับในการเรียน จะได้นักเรียนสามารถไปศึกษา ในคู่มือของนักเรียนได้สำหรับงานวัดผลนะครับและประเมินผล ก็มีเรื่องชี้แจงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ